หนุ่มลาวเล่าทั้งน้ำตา มีวันนี้เพราะประเทศไทย จากที่มีคนดูถูกว่าอย่าคิดที่จะไปทำมาหากินในประเทศไทย เพราะว่าจะไม่มีเงินทอง ไม่มีวันที่จะได้ร่ำรวยหรอก ถ้าไปเป็นขี้ข้าก็เขาก็ยินดี แต่คิดอยากจะไปทำมาหากินให้ตัวเองได้ดิบได้ดี อย่าคิดไป แต่ล่าสุดหนุ่มลาวได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าเขาทำได้จริงพี่น้องคะ ทั้งที่มาทำงานเป็นแค่ชาวสวนเก็บผัก เพื่อที่จะให้เจ้านายเอาไปขายแต่ที่ตลาดนัดนะคะพี่น้องค่ะ แต่เขาทำเหมานะทุกคน ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้น้อย ปัจจุบันนี้เขาทำเหมาได้เงินเดือน 6 วัน ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ 4 วันได้เงินขั้นต่ำ 6,000 ถึง 7-8,000 บาท เดือนหนึ่งตกอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 หมื่นบาทพี่น้องค่ะ ภายใน 3-4 เดือนได้เงินไปซื้อทองมาใส่คอ ราคา 3 บาท สดๆ ร้อนๆ ในเดือนนี้นี่เองพี่น้องคะ โอ้โห ก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะทุกคน แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้ะ พี่น้องคะ คลิปนี้พี่นี้แพรวาก็มีเรื่องดีๆ ของอ้ายแพรวานะทุกคน มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ จากที่เจอคนดูถูกดูแคลนนะคะ พี่น้องคะ จะเป็นแนวใดนะคะเนาะ ตาสว่างได้แล้ว พวกที่บอกว่าอย่าคิดที่จะไปทำมาหากิน ใหญ่โตมีชื่อเสียง มีเงินมีทองในประเทศไทย ถ้าไปเป็นขี้ข้ากะแม่นเขายินดีต้อนรับนะคะพี่น้องขา เพราะว่าไปทำงานที่ไทยบ่มีอีหยังได้ดิบได้ดีแน่นอน แต่หากฮู้หรือบ่นะคะ แค่มาทำงานในไทยนะคะ พี่น้องคะ มาเป็นคนสวน หรือว่ามาถอนผักนะคะ ถอนผักนี่นะพี่น้องคะ รับจ้างถอนผักที่ไทย เงินเดือนได้ 3-4 หมื่นบาท โอ้ย ทุกคนค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะพี่น้องค่ะ หนุ่มลาวคนนี้นะทุกคน เพิ่นมากันเป็นครอบครัวนะคะ มาทำงานในไทยถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องคะ ทำงานถอนผักนะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้ผักแพง ค่าแรงกะแฮงขึ้น เพราะว่านายจ้างคนไทย เพิ่นให้เจ้าเฮ็ดเหมานะทุกคน ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้น้อย เรื่องนี้นะทุกคนแพรวาอยากจะขุดค้นขึ้นมาให้มนุษย์ถ้ำตั้งหลายแลและให้พวกที่มักบูลลี่นะคะ คนลาวที่มาทำงานอยู่ในไทยนี่ตาสว่างนะคะพี่น้องคะเนื่องจากเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะสำหรับอ้ายของแพรวาเองหรือว่าพี่ชายของแพรวานะคะพี่น้องที่เพิ่นเนาะ สามารถนะคะเก็บเงินซื้อทองได้ภายใน3เดือนด้วยเงินด้วยทองนะพี่น้องราคา3บาทพี่น้องเอ้ยนะคะคิดดูว่าทองปัจจุบันนี้1บาทอ่ะ1บาทเนี่ย 46,000 47,000เลยเด้อพี่น้องคิดเบิ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนแพรวาบ่ได้ขี้โม้นะคะแต่อยากจะนำมาเล่า และก็คิดว่าคนหลายๆคนอาจจะโชคดีก็เป็นได้เพราะว่าแต่ที่แน่ๆนะคะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่งไปฟังนะทุกคนก็เช่นเก่าเช่นเคยเนาะแพรวาอยากจะเตือนนะคะบุคคลที่เพิ่นมักเว้าหรือว่ามักบูลลี่มักว่าเนี่ยคือคิดอะไรอยู่ซึ่งเหตุการณ์นี้นะทุกคนเนาะแพรวาจะให้ฟังคลิปเสียงเนาะซึ่งแพรวาได้คุยกับพี่ชายนะทุกคนคือตอนเช้าอ่ะเพิ่นก็โทรมาแหละแต่แพรวาก็บ่ได้ว่างรับนะทุกคนก็เลยคุยกันช่วงบ่าย อ่ะที่เนี่ยแพรวาโทรไปอ่ะเพิ่นกำลังจะลงไปถอนผักพอดีพี่น้องคะกำลังจะลงไปถอนผักพอดีเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นนั้นลงบ่ายแต่ว่าถามว่างานมันเมื่อยบ่ บอกได้เลยนะคะพี่น้องว่างานเมื่อยเพราะว่าลงตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเนาะ ลงไปถอนผักเฮาต้องทนแดด ทนแดดทนยุงทน ว่าไว้ง่ายพี่น้องค่ะเฮ็ดงานสวนแม่นบ่ค่ะถอนผักสารพัดผักอ่ะผักบุ้งผักอะไรที่เจ้านายเพิ่นปลูกไว้เป็นได้ไหลแบบใหญ่ๆคือถ้าจะเห็นนะทุกคนผักที่คนไทยเขาปลูกไว้อ่ะคือเขาปลูกเยอะและเฮาก็ต้องไปถอนแล้วก็เอามาสั่งเป็นกิโลนะพี่น้องเพิ่นก็จะได้ให้เฮาในกิโลอีกราคานึง ที่เฮารับจ้างถอนน่ะนายจ้างคนไทยนะคะพี่น้องและที่นี่หัน เพิ่นก็จะเอาไปขายอีกในราคาหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยผักมันแพงนะคะพี่น้องคะช่วงนี้ก็ผักแพงอยู่เนาะก็ผักอยู่ในช่วงที่กำแพงอยู่นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่า ภายใน4ชั่วโมงนะคะพี่น้องคะภายใน4ชั่วโมงพี่น้อง เฮ็ดเงินได้อะ 6,000 บาทคิดเบิ่ง4ชั่วโมงอะ หรือว่าวันหนึ่งอะ ไม่ใช่ค่ะขอโทษแพรว่าพูดผิดนะทุกคน4วัน ทำเงินได้ 6,000 บาททุกคนคะลองบวกดูนะคะ4วันทำเงินได้ 6,000 บาทพี่น้องคะ โอ้โหคือได้เยอะมากไหนแพรว่าลองบวกดูสิลองคำนวณบวกก่อนนะพี่น้องคะแพรว่ากับโบเกงเหลืองเหล็กเนาะ คือ 4 วันน่ะได้ 6,000 บาท คือ 4 3 12 เนาะ ก็แสดงว่า 12 วันน่ะพี่น้องคะ 12 วันน่ะเพิ่นก็ได้ละ 12,000 นะคะ แล้ว 20 วันล่ะ 24 วันก็จะได้ 24,000 แล้วอีก 8 วันล่ะ อีก 6 วันล่ะพี่น้องคะ อีก 6 วันเนี่ยก็แสดงว่าเดือนหนึ่งอะขั้นต่ำนะคะพี่น้อง คือ 30,000 กว่า และที่นี่อะเฮ็ดเป็นครอบครัวนะคะ คือมีเมียนะคะ เมียนำนะทุกคน แล้วก็ลูกนะคะ ลูกอันก็คือแบบกำลังเป็นวัยรุ่นนะคะพี่น้องคะเนาะ ก็คือเป็นครอบครัวสามคน พ่อแม่ลูกนะคะพี่น้องคะ คิดเบิ่งรายได้ โอ้โห คือขั้นต่ำอะ 3 วัน 6,000 บาท แต่ถ้าพุ่งจริงๆ วันหนึ่งนะคะพี่น้อง ถือว่าฝนบ่ตก หรือว่ากลางคืนแบบว่าเฮาบ่เมื่อยปานใดนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดจนกระทั่ง 5 ทุ่มเนาะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่าเข้างานน่ะคือบ่ายโมงพี่น้องค่ะ ก็เลิกก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ วันไหนที่แบบว่าเร่งรีบ ที่แบบว่าเจ้านายเพิ่นต้องการออเดอร์หลายๆ นะคะพี่น้อง หรือว่าเฮาอยากเร่งเพื่ออยากให้เฮาอะมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าเฮาขยันเฮาก็คือได้หลาย ซึ่งเป็นสิ่งเนี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก คุณทำเยอะ คุณได้เยอะพี่น้องคะ ทำหน่อย คุณได้หน่อยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย มีที่ไหน มีที่ไทยพี่น้องคะ ทำไมถึงคิดว่ามีที่ไทย เพราะว่าแพรวาเคยทำมาแล้ว งานเกี่ยวกับทำเยอะแล้วได้เยอะเนี่ย คือแพรวาทำงานอะไร แต่ก่อนนะแพรวาทำงานเย็บผ้านะทุกคน ย้อนไปประมาณ 10 กว่าปีหลังเนาะ 10 กว่าปีหลังนะคะพี่น้อง ตั้งแต่เงินน่ะ 1,000 บาท 250,000 225,000 กีบอะพี่น้องคะ ปัจจุบันนี้เงิน 1,000 บาท 700,000 กีบแล้วจ้า คิดดูว่าสามเท่าตัวพี่น้องคะ สามเท่าตัว ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ แพรวายังทำงานนี่นะ ได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 กว่าบาท สมัยแต่ก่อนนะคะพี่น้อง แพรวาทำงานเย็บผ้า คือเราทำเยอะ เราได้เยอะ เราเร่งตัวเองอะ เราก็ได้เยอะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก แต่ว่าเราสู้เนาะ เพราะว่าเราอยากได้เงินพี่น้องคะ เราสู้แล้วเราก็ได้ เห็นไหมคะ ไม่แตกต่างอะไรกับพี่ชายของแพรวาที่แกทำงานชาวสวนถอนผักอยู่ตอนนี้นะคะพี่น้องคะ ซึ่งอยากจะบอกให้คนนะคะที่ออกมาโพสต์เรื่องนี้เนาะว่า อย่าคิดที่จะไปทำงานทำมาหากินใหญ่โต มีชื่อเสียงในประเทศไทย หรือว่ามีอยู่มีกินร่ำรวยเงินทอง โอ้โห เห็นบ่คะ นี่คือภาพที่แพรวาให้เลย ไปซื้อมาหมาดๆเลย แพรวาเห็นนะ แพรวาแบบดีใจมากนะคะพี่น้องคะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มาสู้ชีวิตอยู่ไทยแบบหนักหน่วงนะพี่น้องเนาะ อ้ายของแพรวานะ ดีใจแฮง เห็นแล้วแบบยิ้มปลื้มปีติแฮงนะพี่น้อง ก็เลยอยากจะเอาเรื่องดีๆแบบนี้นะคะพี่น้อง มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะเนาะ เพราะว่าคือตอนที่เพิ่นอยู่บ้านนะคะพี่น้อง แพรวาก็ได้เคยเฮ็ด ได้เคยเว้าถึงเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะว่า คิดเบิ่งว่าดาวน์รถไถนานะทุกคน มาทำนา แล้วก็ปลูกมันพี่น้องคะ สุดท้ายล้มนะคะพี่น้องคะ ล้มบ่เป็นท่าพี่น้องคะ เป็นหนี้เป็นสินเนาะ กะต้องมาหาเงินอยู่ทางฝั่งไทย ก็เลยตั้งตนตั้งโตได้ แพรวายังจำความรู้สึกของเพิ่นได้ที่เพิ่นบอกว่า ครั้งแรกที่ซื้อทองนะคะพี่น้อง 10,000 บาท และมอเตอร์ไซค์ไม้ไทยราคา 35,000 พี่น้องคะ ซึ่งมันเป็นความสุขแฮงเพิ่นบอกนะคะพี่น้อง แพรวา และกะตอนนี้นะทุกคน ผ่านไปหลายเดือนเติบเนาะ ซื้อทองอีกแล้วพี่น้องคะ ซื้อทองไว้อีกแล้ว 3 บาท ขอแสดงความยินดีนำหลายๆเด้อพี่น้องคะ นี่แหละนะคะ ของการสู้ชีวิตในไทย ถ้าหากว่าคุณสู้ชีวิตในไทย คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน แพรวากล้าการันตี นั่งยัน นอนยัน แล้วก็ยืนยันนะคะพี่น้องคะเนาะ โอเคนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ